เอาสับมาสับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung มื้อนี้สิพามาสับหน่อไม้เนาะค่ะ เป็นหน่อไม้อยู่บ้านนาเนาะค่ะ ไก่ขัน ปลูกไว้เนาะค่ะ อันนี้อยู่บ้านนาเนาะ บ่ต้องปลูกไว้หลายเนาะค่ะพี่น้องสองกอสามกอนี่กินบ่เบิดนะคะพี่น้อง นี่เนาะ แมนหน่อไม้มันหน่อใหญ่หรือว่าเสียมบ่ดีก็บ่จักเด้อพี่น้องเด้อ เสียมหักคาเลยแหละ นี่เนาะ เป็นวิถีชีวิตบ้านนาเนาะค่ะพี่น้องเฮาอยู่แบบ พอเพียงเนาะค่ะ ปลูกหน่อไม้สับหน่อไม้กินเนาะค่ะพืชผักที่อยู่ใน ในนาเฮาน่ะเนาะ เฮาสามารถปลูกพืชพวกนี้แล้วก็ เฮ็ดไว้กินได้ตลอดปีคือกันเด้อค่ะพี่น้องสำหรับหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มจั่งซี้เนาะ หรือบ่ก็หน่อไม้อัดถุงจั่งซี้เนาะ ปลูกไว้ไม่เสียหลายนะคะมันเฮ็ดให้เฮามีกินตลอดปีเนาะค่ะพี่น้อง หน่อใหญ่เด้อค่ะนี่นะ หน่อไม้ก็มีหลายแบบหลายสายพันธุ์เนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่เฮาสิเลือกมาปลูกเนาะ เป็นไผ่ตรงไผ่หวาน ไผ่พื้นบ้านเฮาก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าทุกอย่างก็กินได้เบิดเนาะค่ะพี่น้อง ได้แล้ว
อืม
นี่อีกกอหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นไผ่น้อยเนาะค่ะถ้าเป็นภาคอีสานเขาก็เอิ้นไผ่น้อยเนาะ ถ้าผู้ใดมีพื้นที่แหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องก็แนะนำให้ปลูกเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ต้องปลูกหลายเนาะ ปลูกแต่พอได้กินนี่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเมนูหน่อไม้นี่ก็สามารถเฮ็ดได้หลายอย่างคือกันเนาะค่ะ เฮาสินึ่งอัดถุงไว้กินข้ามปีก็ได้เนาะ
อืมเอาโลดเอาโลด
นี่อีกกอหนึ่งเนาะค่ะ
ข้างใน
ไว้ครับ
มันหนีบกันเลย
อืม นี่นอนี่เอาออกมา สองนอนี่
ปลูกไว้สามกอนี่แหละค่ะ
นั่นละ
กินเข้าไป
คุณนะนอข้างนอกคุณนะ
ส่ำนี้ก็กินบ่เบิด
ไม่ต้องดอกมันหลายอยู่เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกน่ะเต็มเป็นตาตาอยู่นั่น เออเอาออกมา สับอย่างเดียว
แล้วดิ อยากให้
ขึ้นอีกเยอะแยะ
อ่านเล่าอะไรอย่างนั้น ข้าข้าวเต้าห้ามใจ เดี๋ยวมันเที่ยว
ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
ย่ามือหลอก
นี่เนาะหน่อไม้ที่มาสับมื้อนี้เนาะค่ะ
ย่ามือหลอกก็ดี
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ สำหรับวิถีชีวิตบ้านนาเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆค่ะ